ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการลองเล่นเกม Marketplace ดูนะครับ ว่าจะสามารถทำการถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นแอปนี้หรือว่าสนใจแอปนี้หรือว่าเกมนี้สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่ ส่วนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพื่อนนะครับ หาตัวเหรียญกันเลยนะครับ ว่าตรงไหนสามารถหาเหรียญได้บ้าง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับลดเสียงก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนนี้สำหรับนะครับการเล่นก็ง่ายๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาทำการบอกวิธีการเล่นเลยดีกว่านะ ก็คือนะครับการเล่นเราทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มีตัวจำนวนนะครับ ตัวเลขมากที่สุดนะครับ ก็คือ 2048 นะครับ ตามหน้าเกมเลยนี่ตอนนี้นะครับก็สูงสุดของผมนะครับ ก็คืออยู่ที่ 1024 ทุกคนนี่เดี๋ยวผมทำให้เป็น 2048 เลยดีกว่านะ ก็ไม่ค่อยยากนะสำหรับแอปนี้ก็จะบอกเพื่อนไว้ก่อนนะ ตัวนี้ทำไมรู้สึกว่าเกมหน่วงๆนะทุกคน เพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะ น่าจะเป็นแค่โทรศัพท์บางรุ่นเท่านั้นนะครับทุกคน นี่เราทำการเล่นต่อไปเลยทุกคนนี่ตัวนี้นะครับก็ขาดแค่ไม่กี่ลูกเราก็จะได้มาแล้วนะเอาทุกคนตานเฉย เดี๋ยวเพื่อทำการรอแป๊บหนึ่งสักครู่ทุกคน นี่ตัวนี้ก็อ้าวทุกคนหนีเฉยทุกคน ไม่มาเลยทุกคนหนีไปเลยอ่ะ ได้แล้วได้แล้ว ตัวนี้ขาดไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 68 เอ้ายังห่างไกลอยู่ทุกคน เดี๋ยวผมขอทำการเล่นแป๊บหนึ่ง เอ้าเหรียญไม่ตกมาเฉย ตัวนี้ก็ค้างนะครับ เอ้ยได้แล้วได้แล้วทุกคนนี่จะเป็นตัวนี้นี่อ้าวไหลมาตรงนี้อีกทุกคน โอ้ทุกคนเดี๋ยวเล่นใหม่เล่นใหม่ ตัวนี้การเล่นไม่ยากมากนะสำหรับการเล่นตัวนี้ถือว่าง่าย เดี๋ยวก็น่าจะไม่ครบหรอกนะสำหรับตัว 2048 ทุกคนอาจจะยากอยู่แหละนะ พอดีมันหนีเราทุกคนไม่ให้เราเป็น 2048 นะ ไม่ให้เราใหญ่สุดทุกคนเกมนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเราทำการลองเล่นใหม่ดู เดี๋ยวก็จะมาทำการบอกวิธีการหาเหรียญให้เพื่อนดูเฉยๆนะครับสำหรับตัวคลิปวิดีโอนี้ นี่ ตัวนี้เอาออกยังไงอ่ะทุกคน มาแล้วมาแล้วสำหรับการเล่นนะครับ ก็ง่ายๆ ก็ประมาณนี้เลยแหละนะครับ ก็ถือว่าง่ายเลยแหละทุกคน ใครดูว่ายากก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ ผมว่าง่ายสำหรับการถอนเงินนะครับก็คือประมาณขั้นต่ำอยู่ที่ 20 บาทนะสำหรับการถอนเงินก็ถือว่าใช้ตัวเหรียญไม่เยอะมากนะครับ ประมาณ 50,000 เหรียญสำหรับการถอนเงิน ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับผมนะ คิดว่า น่าได้มาแล้วทุกคนเป็น 2048 แล้วทุกคน ตัวนี้ก็ขาดแค่ลูกเดียวทุกคน เราก็จะได้รับเป็นตัวภารกิจตัวนี้มา เห็นไหม สังเคราะห์ลูกนะครับ ให้ครบ 2 ลูกนะครับสำหรับจำนวนเงิน 2048 จะเป็นรูปสีรุ้งตัวนี้เลยนะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยทุกคนนี่สำหรับการเล่นนะครับ เรากดคลิกแบบนี้เห็นไหม กดคลิกไปเลยก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ เราก็สามารถกดรับได้เลย ซึ่งเราจะต้องดูโฆษณาก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถได้รับตัวเหรียญมา แต่ว่าตอนนี้เน็ตช้ามากทุกคน ตัวนี้ผมก็ไม่ได้กดดูโฆษณานะ แต่ว่าเข้ามาให้เราเองเฉยทุกคน เอาเข้าแอป Shopee อีกแล้ว แถมออกยาก แถมทุกคน เฮ้ย กดเร็วเกินไปค้างเฉยทุกคน ไม่น่าเลยทุกคน ไม่น่าเข้ามาในแอป Shopee เลย เดี๋ยวผมขอทำการรีแอปแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ ก็กดออกมาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยก็ปาดแอปทิ้งเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลย ถือว่าโทรศัพท์แหลกนะ อาจจะร้อนด้วยทุกคน นี่ขนาดโทรศัพท์ดีๆอยู่ทุกคน ยังแหลกขนาดนี้นะครับสำหรับตัวเกมนี้ หรือว่าลูกบอลเยอะหรือเปล่านะครับ ลูกตัวนี้เยอะหรือเปล่า หรือทำให้แหลกก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนสำหรับวิธีการหาเหรียญต่อไป เราก็จะสามารถได้รับจากการเชิญเพื่อน เชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ เราก็จะได้รับทันทีอยู่ที่ 200 เหรียญนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะสามารถได้รับเหรียญไม่จำกัด ซึ่งวิธีการหาเหรียญนะครับ ก็จะบอกเพื่อนไว้แค่นี้นะครับ ก็มีแค่นี้จริงๆทุกคน ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะครับ จะได้จากการเล่น การเชิญเพื่อน การทำภารกิจนะครับสำหรับวิธีการหาเหรียญ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินตัวนี้ก็ยังจะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับ ก็คือขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะครับ เราใช้ประมาณ 50,000 เหรียญนะครับสำหรับการถอนเงินตัวนี้ เดี๋ยวผมขอทำการขอตัวลาเพื่อนๆไปนะครับ ส่วนใครสนใจแอปนี้สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่ คลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ